สวัสดีครับ สวัสดีครับเลย นี่ ครับ วันนี้นะครับผมกับปังเลยจะมากินอะไรหรือรู้ไหม ไอติมไหนลองพูดดูซิไอติม <laughs> เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับ จิ้งจกมาแล้ว แล้ววันนี้นะครับผมกับปังไหลก็จะมากินไอติมครับ พอแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคปังไหลอยากกินแล้วครับของชอบปังไหลเลยเอา
นี่ อะไรลูกดีใจค่ะ
ดีใจไหม
โอ้โห
ไหนมาสุดยอด
สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดยอด <laughs> อะไรก็หนึ่งอย่าง
อะไรก็นิ้วชี้
นิ้วชี้อย่างเดียวนะครับ ป๊าป๊ากินได้ไหม เอา ให้ <laughs> ป๊าป๊ากินได้ไหม อ๋อ เลยจะกิน <laughs> ของ
ให้เดี๋ยวเลยป้อนให้ป๊าป๊าบ้างอ่ะ
ไปป้อนป๊าป๊าหน่อยเอา โห เดี๋ยว
เอาป้อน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 ให้ป๊าป๊าค่ะ
ป้อนป๊าป๊าหน่อย
เอาป้อนให้ป๊าป๊าอ่ะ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 
<laughs> แย่งเฉย
อ้าว
แย่งเฉยนะครับ
เลยชอบกินฝั่งนี้หรือฝั่งนี้คะ
เดี๋ยวให้เขากินช็อกโกแลตดูครับ
Okay.
อ่ะอ่ะอ้าวดีใจค่ะดีใจ
เป็นยังไง ดีใจไหม นี่ครับเดี๋ยวป๊าป๊ากินได้ไหม จิ้งจก จิ้งจกมาอีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้จิ้งจก
กี่ครั้งแล้วอะคะ ไหนมิโมทำไงมิโมทำไง
มิโม มิโมเอาถ้าพูดมิโมก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ก็ทำเอง
อะไรอะไร one two three four ตึงแต่แต่ตึงตึงตึงแต่แต่ตึงตึงตึงแต่แต่ตึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกใจ
ไหนไหนไหนทำมิโมให้พี่ๆดูหน่อยมิโมทำไงลูก
มิโมมิโม
เออ
มิโมมิโมคืออะไรมิโมไม่มีหรือเปล่า
อะไรไม่รู้ไม่มีแล้วใช่แต่เขาพูดไม่โมไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วไม่มีแล้ว
อะไรนั่งลงนั่งลง อร่อยไหมเลย
เอา high five ค่ะ high five ค่ะป๊าป๊า high five ค่ะ
ให้ตีให้ตัวดี โอเคป๊าป๊ากินละอร่อย
โอ้ยมันจะเป็นเหมือน
อ๋อ เป็นยังไง อืมอร่อยครับ อืม อันนี้วิธีการกินของเหลยเหรอ อืม จุ๊จุ๊บ้าก่อนหน่อยได้ไหม จุ๊จุ๊บ้าก่อนได้ไหมเอาไปกินตรงนู้นเฉย
เอ๊
อืม
อร่อยไหมลูก ไว้ไว้ไว้ปิ๊งปิ๊งหน่อยค่ะ โอ้
ไหนจุ๊จุ๊หน่อย
จุ๊บป๊าป๊ายังคะ
อืมล้างไหม เอาอีกโอเคโอเคโอเค
Okay.
เออเออ
เออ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 ป๊าป๊าเอา ใจเย็นๆนะ เออ อืมไหนสระผมยังไง
สระผมค่ะลูกสระผม
สระผม <laughs> สระผมอย่างนี้ สระผมอย่างนี้ดูป๊าเนี่ยสระผม
แปรงฟันนะลูก
แปรงฟัน แปรงฟันยังไง อันนี้คือท่าอะไร
มันเขี้ยวเหรอ
ถูสบู่ยังไงถูสบู่ ถูสบู่ โอ้โหถูสบู
ดับบู
่ เดี๋ยวรออีกหน่อยให้เหลยๆพูดได้แล้วจะสนุก เออพูดได้แต่จิ้งจกตอนนี้
เบบีหาเบบีเหรอ
เบบี้อยู่ข้างบนจ้า
โอ้รักละโอ้รักเบบีอ๋อโอ้รักเบบี รักน้อง
เหลยๆโตขึ้นจะรักจะดูแลโอ้จิ้งจกยังไม่ทันได้พูดจบอ่ะ อ๋อโอเคโอเคกินต่อ อ่ะ อ่ะ เออ <laughs> ตุ๊กแก ตุ๊กแกพูดได้ไหมตุ๊กแก
ๆโอ้ดีใจดีใจดีใจ
ตุ๊กแก <laughs> ไหนแกล้งร้องไห้หน่อย
เออ ไหนแก้วได้ไงคะลูก
อย่างนี้ใช่ไหม โกรธโกรธทำเป็นไหมโกรธ
โอ้
<laughs>
ทำไม่
โกรธนะ อืม โอ้ตอนนี้ทำเป็นโกรธก็ทำเป็นแล้วนะ
มามาร้องยังไงลูก
หมาหมาร้องไง
โอ้
<laughs> อย่างเดียว นอนนอนเนาะ
แมวอะน้องแมว
โอ้กินคำใหญ่นะเนี่ย
แมวแมวร้องไงลูก แมวร้องไงคะ
ชอบไหม แต่เลยชอบกินไหมไม่ชอบเหรอไม่ชอบเดี๋ยวกินหมดแล้ว
ไม่ชอบเหรอ <laughs> ดูปาก
ไหนไหมอะไร อย่างนี้ ที่ไหนชอบเต้นอ่ะ
นั่นแหละ
<laughs> อันนี้คือท่าอะไรเนี่ย
โบกโบกโบก ไหนโบกยังไง ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เดินเหรอท่าเดินเหรอ
ไอ้ยะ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 ชอบเลย
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำยังไง ว่ายน้ำ
ปอน
โอ้ โอเคโอเคนั่งจ้าอันนี้คือท่าอะไร แบนแบน
นั่นขับรถ
แบน ขับรถแล้ว
พูดสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะค่ะเก่งค่ะเก่งโอ้
อันนี้คืออะไรปวดขี้เหรอ ไหนจีบแกล้งหน่อยสิ ไหนจีบแกล้งหน่อยสิจีบแกล้งหน่อย เหมือนจะ <laughs> ถ้าไม่ตายคือจิ้งจก จิ้งจก
mini heart ค่ะลูก mini heart พี่ๆหน่อยค่ะโอ้
หนึ่ง โอเคครับวันนี้นะครับเราก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ